ในการสื่อสารในโลกปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประโยชน์ของมันนั้นอาจเรียกได้ว่า จะเป็นตึกราวบ้านช่องที่แข็งแรง หรือการสื่อสารข้ามโลกในไม่กี่วินาที เทคโนโลยี wifi นั้นถือเป็นก้าวใหม่ของโลกอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีนี้ก็ได้เข้ามาสู่รั้วมหาลัยนเรศวรแล้ว วันนี้เราจะได้รู้กันว่า wifi จะมีประโยชน์จริงแท้กับเราแค่ไหนในยุคปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ ผมนายโสพล สินธรสวัสดิ์ นิสิตชั้นปีที่สอง คณะวิทยาศาสตร์ วันนี้ ผมจะมาให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา มีจุดบริการตึก wifi ที่ใดบ้างครับ เราไปดูกันเลยครับ เอานะครับ วันนี้เราก็มาดูที่ตึกนี้นะครับว่ามีสัญญาณ wifi หรือเปล่า
Try to step a little bit calmer, can't stop the passerbys. Face tingles with inhibition, a blushing child that never cries. My pillow lies dry inside this rusting Ferris wheel. I want to step off instead of spinning in place.
สี่ชั่วโมง
คุณใช้ทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ใช้ค้นหาข้อมูลแล้วก็เล่นเกมทั่วไป
แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์อะไรในการเชื่อมต่อ wifi เป็นอยู่ครับ
มีทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็มือถืออะค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกซิทคอมนะครับ เป็นที่เราจะไปหาความจริงกันว่า wifi นั้นจริงๆแล้วมันคืออะไร ไปดูกันครับ
ถามว่าจุดหักล้างมันคงไม่ขนาดนั้นนะคะ ถามว่า wifi นะมันมีข้อดีไหม ถ้าตามความรู้สึกของพี่คนที่ใช้เทคโนโลยีอยู่หรือว่าเป็นที่ปรึกษาชมรมนักพัฒนาซอฟต์แวร์รุ่นเยาว์อยู่เนี่ยพี่ก็มองว่ามันมันเป็นประโยชน์อย่างมากๆนะคะแล้วเราไม่ได้เรียนแค่ในหนังสือหรือว่าในห้องเรียนของเราอีกต่อไปแล้ว เราสามารถที่จะหาเสริมได้จากข้างนอก แล้วก็ทุกที่ทุกเวลาด้วย ในส่วนของแง่ดีก็มีแง่เสียแน่นอนนะคะมันเกิดขึ้น อย่างเช่นนิสิตอาจจะ เขาให้ใช้เปิดอะไรนะเปิดเปิดพอร์ตให้กว้างๆเพื่อที่จะให้เล่น เปิดทางด้านของ e-learning ได้นะคะ อย่างตอนนี้ e-learning เราก็อยู่อันดับเก้าของประเทศแล้ว ก็อาจจะไปเปิดเล่นเกมโอนไหนพอร์ตกว้างแล้วเล่นเกมกันอะไรกันทำให้สติปัญญาเราเนี่ยไปสูญเสียกับเรื่องนั้นแทนที่จะมาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน
ครับ วันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วไฟนั้นมันเป็นมายังไง มันมีอะไรบ้าง สุดท้ายนี้ อยากจะขอฝากกับผู้ที่รับชมนะครับว่า การจะใช้ wifi ให้เกิดประโยชน์หรือไม่ได้อะไรเลยนั้น มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เองครับ ขอบคุณครับ